จังหวัดกำแพงเพชร พร้อมนำประชาชนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง โดยนายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เปิดเผยว่า ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกประชาชนชุดแรกที่จะเดินทางในคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้อย่างเต็มที่
เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับโดยมอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักในการที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนแต่ละจังหวัดเนี่ยไปร่วมในพิธีกราบถวายบังคม พระบรมศพของพระพันปีหลวงนะฮะวันแรกเนี่ยในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนคือวันจันทร์ที่จะถึง นี้นะครับก็ จะไล่เรียงจังหวัดไปตามตัวอักษรจังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไปทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกัน ของกำแพงเพชรก็จะมีไปวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วก็วันที่ หก ธันวาคม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด แล้วก็ครั้งสุดท้ายในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ละครั้งไปเนี่ยจังหวัดก็จะต้องเตรียมรถดูแลการอำนวยความสะดวกต่างๆโดยรถแต่ละคันก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งประกอบไปด้วยทาง ตำรวจทาง ฝ่ายปกครองทางทหารโดยของอรมนนะครับทาง เจ้าที่สาธารณสุขรพสต อสมไปด้วยมีคนดูแลประสานงานทั้ง ยี่สิบสาม คัน มีรถตำรวจทางหลวงนำ ตลอดเส้นทางนะครับอันนี้ก็เตรียมการเอาไว้ เรียบร้อยแล้วก็ผมก็เน้นย้ำในเรื่องของการเดินทางเพื่อความ ปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน
สำหรับประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรที่มีความประสงค์ต้องการจะเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในครั้งต่อไป สามารถแจ้งความประสงค์ได้ ณ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ หรือสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ติดต่อมาที่ที่ว่าการอำเภอท่านไปแจ้งรายชื่อได้เดี๋ยวอำเภอก็จะดูพิจารณาว่าจะจัดสรรยังไงนะครับโดยประสานทางจังหวัดจังหวัดก็มาที่ห้องปกครองจังหวัดแหละครับที่ทำงานปกครองจังหวัด